บรรยากาศ BTS สายลวด ปลายทางของเราคือสถานีเคหะค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บรรยากาศก็จะมีความครึ้ม
สถานีต่อไป สถานีปลายทาง เคหะ
เคหะ
ขอบคุณค่ะ Next station เคหะ
นี่ค่ะ
Terminal Station.
ฟ้าเพิ่งจะเปิดนิดๆ หลังจากที่เมื่อกี้ฝนตกไป
Thank you.
จังหวัดสมุทรปราการ บ้านฉันเองจ้า มาเที่ยวกันได้ค่ะ ปากน้ำ สมุทรปราการอำเภอเมืองจ้ะ รถไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะจ๊ะ มีสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆ หรือสามารถเดินทางต่อได้สะดวกสบาย เช่นเมืองโบราณ สถานอากาศตากบางปู หรือวัดวาอาราม สถานที่ปฏิบัติธรรมก็มีจ้า เก้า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 ถึงแล้ว โล่งโปร่งสบายในวันหยุด ฮ่า
เคหะ
เคหะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออก
การสื่อสารในขบวนจบลง ตอนนี้ก็มาฟังเสียงบรรยากาศ สถานีปลายทางเคหะ เป็นหนึ่งในสถานีที่มีลมดีมากๆค่ะ ลมโกรกมากๆ เพราะว่าเราใกล้กับทะเลอ่าวไทยเพียงนิดเดียว มีโอกาสก็หาเวลาว่างมา enjoy นะจ๊ะ Enjoywoolife ไปก่อนนะจ๊ะ